สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวมิถุน เพื่อนๆคนโสดชาวมิถุนนะคะ ลัคนามิถุน ราศีมิถุนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คนโสดจะมีคู่ไหมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างชีวิตคนโสด ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านคลิปกันเนี่ย แม่หมอขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบน้ำหอมนะ แม่หมอเนี่ยช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นไม้กฤษณานะคะ อารมณ์เหมือนคุณอยู่ในห้องสปาเนี่ยใช้เอ่อเรียกว่าบำบัดนะคะ ในเรื่องของความเครียด นอนหลับผ่อนคลาย หอมละมุนมากๆเลยค่ะนะคะ ใช้ก่อนนอนนะ ใช้ฉีดปลอกหมอนที่นอนผ้าห่ม หรือคุณอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะ แล้วคุณฉีดนะ แล้วคุณก็นอนนะ คือแม่หมอบอกได้ว่ามันจะให้อารมณ์ที่ผ่อนคลายมากๆ ก็ยังสามารถใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวออกจากบ้านได้นะคะ หอมละมุนจริงๆค่ะ ความหอมนะคะ ระดับพรีเมียมเลยนะ เดี๋ยวแม่หมอจะแปะรายละเอียดนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ ใต้คลิปนะคะ ไปดูกันนะคะ คนโสด คนโสด ชาวมิถุน ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคนโสดคะ ได้ไพ่ Hierophant The World แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่สามดาบ ไพ่จักรพรรดิ The Devil Strength สี่ดาบ เก้าเหรียญ เก้าถ้วย สามถ้วยนะคะ คนโสดชาวมิถุนคะ ดูจากพลังงานของคุณเนี่ย รู้สึกว่ามัน เข็ดขยาดกับความรักไหม ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอ อ่า คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาเนี่ย หนึ่งเลยอาจจะเป็นสแกมเมอร์นะคะ อาจจะมาจากต่างถิ่นต่างแดน หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาหลอกลวงคุณ คนที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดใจกับความรัก เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยไพ่คุณได้ Hierophant หมายถึงว่าเหมือนเหมือนคุณเป็นพระ อ่า นิ่งเฉย มีสติ แล้วก็ตื่นรู้กับความรัก อยากอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน อยู่กับตัวเองไปก่อนแบบนี้เนาะ แต่ไพ่ The World เนี่ยก็ยังบ่งบอก อ่า ก็ยังบ่งบอกว่าตัวของคุณในตอนนี้ก็ทำใจได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็มีความสุขกับชีวิต รู้ว่า เอ่อ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะบางทีนะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ คือยากนะที่จะทำใจ ยากที่จะยอมรับ แต่ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ใน safe zone ของตัวเอง อยู่ในโลกของตัวเอง แล้วก็เหมือนกับ คือ โฟกัสในเรื่องอื่นๆ ในเรื่องของการทำงาน การเงิน การ อ่า อะไรก็แล้วแต่ ทีนี้ถ้านึกถึงในเรื่องของความรักเนี่ย สามดาบขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย จริงๆนะก็คือทำให้คุณเจ็บปวดมาก อาจจะเป็นคน ที่มีอำนาจ เป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกหลงไหล บางทีเนี่ยคุณอาจ คุณน่ะมองว่าเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองนะ เป็นคนที่ นิ่ง เป็นคนที่ระมัดระวังอย่างดีที่สุดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็ยัง อ่า ก็ยังหลงกลนะคะ ก็ยังหลงกล คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่สแกมเมอร์ก็เป็นคนที่ก็เป็นความรักนี่แหละ แต่เขาเข้ามาเนี่ยเพื่อหลอกลวงคุณมาแบบ อ่า อาจ คุณอาจจะได้เจอกับที่ผ่านมาคุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีเมษ ชาวราศีมังกร หรือชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็น อ่า ราศีพิจิก หรือราศีกุมนะ เข้ามาในชีวิตของคุณ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกแบบ ในเรื่องของความรักเนี่ย มีการหยุดนิ่งสนิทเลย เขาเรียกว่าพักลบ มาโฟกัสกับตัวเองก่อน ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องการคือความสุข ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย อยู่กับตัวเองที่ไม่ต้องมีใครมาแบบนั้นแบบนี้ ไม่ต้อง อ่า มีใครมาควบคุมชีวิต เหงาๆก็ อ่ะ ไปสังสรรค์ ไปหาเพื่อนๆ ไปดื่มกัน ไปฉลองกันนู่นนี่ จริงๆคุณมีความสุขกับชีวิตนะ แต่อย่าพูดถึงเรื่องความรักเท่านั้นเอง มันยังเจ็บปวดอยู่ ถูกไหมคะ ไม่รู้ว่าพลังงานของคนโสดเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่าในตอนนี้เนาะ ถามว่าตอนนี้คุณโอเคกับชีวิตไหม ไพ่เก้าถ้วยกับเก้าเหรียญเนี่ยบอกว่าโอเคมากนะ โอเคกับชีวิตมาก แค่ได้เงี่ยหู อ่า พูดถึงความรักเนี่ย มันก็ยัง <laughs> ยังกุ่นๆอยู่นะ แต่การที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณก็แค่อยากจะดูว่า เออ แล้วในครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีใครเข้ามาไหม แล้วมันจะเป็นยังไง เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย เออ ถ้าได้รู้ว่าจะมีคนดีเข้ามาเนี่ย เออ จะได้พิจารณาถูกไหม เพราะตอนนี้คุณก็อยู่ใน โอ้โห แบบเหมือนกับปิดประตูล้อมรั้วเลย อยู่ใน อยู่ในกรอบของคุณเลยล่ะ อ่ะ สิบเหรียญค่ะ อัศวินเหรียญ คุณอาจจะได้เจอชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ชาว ชาวมิถุน แล้วก็เป็นคนที่ขยันมาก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  อ่ะ คุณลองพิจารณาดูก็แล้วกัน ว่าถ้าคุณได้เจอคนนี้ คุณจะเปิดใจไหม สิบเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ชีวิตดี มีเงินมีทองใช้ แต่อาจจะโสดสันโดษสักนิดนึงนะคะ ชอบอยู่กับเสียงดนตรี เลี้ยงสัตว์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนรักสัตว์ แล้วก็เป็นคนที่หาเงินเก่ง ขยันทำงาน มีความฝันหลายๆอย่างเลยนะคะ เป็นคนที่มีความฝัน เป็นคนที่แบบว่า เออ จินตนาการ นู่นนี่นั่น ก็คือหมายความว่าเป็นคนที่ เอิ่ม มันเหมือนกับถ้าจะมองถ้าจะมองในมุมของความรักนะเขาอาจจะเหมือนกับมีคนในฝันน่ะคือคำว่าคนในฝันเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามีตัวตนนะหมายความว่า อาจจะจินตนาการถึงใครสักคนหนึ่งที่เออก็อยากจะมีเขาเข้ามาร่วมชีวิตแหละก็รู้สึกเหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยห้าถ้วยขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าคนคนนี้ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจเหมือนกันกับคุณแล้วก็ความรักก็พังทลายก็เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาเนี่ยเออสูญเสียความสัมพันธ์ไปก็อาจจะคล้ายๆกับคุณก็ได้อาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันก็ได้นะคะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะหนึ่งดาบนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมห้าดาบ The Lover แล้วจะเป็นมิถุนก็ได้สามเหรียญ แล้วก็ Chariot อาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะมาจากต่างที่ต่างถิ่น ต่างแดนแดนไกลอาจจะเป็นชาวต่างประเทศก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้นะคะคือคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าหนึ่งดาบเนี่ยเป็นผู้นำเลยนะกล้าคิดกล้าตัดสินใจเป็นคน ลุยนะกับ Chariot เนี่ยคือเป็นคนลุยเป็นคนกล้าหาญแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ กับชีวิตคือหมายความว่าคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดมาเนี่ย มี มีฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยแล้วเขาก็สามารถที่จะสร้างสามารถที่จะประสบความสำเร็จดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีก็หมายถึงคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ชีวิตก็สุขสบายแต่นี่บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยแบบเนี้ยคุณชอบไหมก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อแล้วก็เอ่อเป็นคนที่แบบเหมือนกับ เป็นนักสู้อะ สู้จนตอนนี้ร่ำรวย และไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ ก็เป็นไปได้ว่าระหว่างคุณกับเขาถ้าได้เจอกันเนี่ย บางทีคุณอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรหรอกในช่วงเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ได้เจอแต่พอได้เจอแล้วเนี่ยอาจจะตกหลุมรักกันและกันเลยก็ได้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณเข้าใจไหมว่า ถ้าเรายังเจอคนที่ไม่ถูกใจอ่ะมันก็คือความนิ่งเฉยก็คือไพ่พระก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับใคร ต่อให้เจอคนนั้นคนนี้คนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกกับใครแต่พอเจอคนที่ถูกใจพอเจอคนที่ปิ๊งขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนหลายๆคนที่บอกว่าไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนนั่นแหละค่ะเดี๋ยวคุณก็จะได้รู้สึกกับเขา คุณกับเขาจะได้เจอกันจะได้พูดได้คุยกันอาจจะผ่านมาในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของ คือคนนี้เขาอาจจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของ อ่าการ ทำพวกอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะ พวกอสังหาพวกรีโนเวทพวกพวกที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับนายหน้าก็ได้หรือเอ่อประมาณนี้ก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งกับเขาเนี่ยที่ต้องไปคุยกันในเรื่องของธุรกิจบางอย่างเรื่องของการเงินการทองเรื่องของการรีโนเวทเรื่องของการสร้างบ้านหรือคุณอาจจะไปซื้อบ้านหรืออะไรก็มันมันผ่านกันในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเดี๋ยวจะสิ่งนี้จะนำพาให้คุณและเขาได้รู้จักกัน แล้วก็ อ่าถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้เจอนะเชื่อว่า เชื่อว่า คุณกับเขาจะได้เจอกันในแบบที่เฉียดฉิวคือก่อนจะสิ้นปีเลยล่ะ ก่อนสิ้นปีก็คือคุณอาจจะได้เจอประมาณธันวาเลยก็ได้นะสำหรับชาวมิถุนนะคะอ่ะ ไม่ธันวาก็ประมาณเอ่อเดี๋ยวนะ ประมาณตุลา คุณอาจจะได้เจอนะ ชาวมิถุน ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้เจอเขา เชื่อว่าในช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วงของการเดินทาง การเดินทางของเขานะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อ่า ราศีพิจิก เก้าดาบ หนึ่งเหรียญ ห้าอาแปดถ้วย สองเหรียญ The Wheel of Fortune ราชินีไม้เท้า หกไม้เท้า แล้วก็ราชินี แล้วก็ราชินีเหรียญ ใต้สำรับเราเป็นไพ่สิบถ้วย เชื่อเถอะว่าคนนี้คือโซเมทของคุณ เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อเปลี่ยนแปลง การอยู่คนเดียว อย่างเก้าดาบเนี้ย การอยู่คนเดียวของคุณ การอยู่คนเดียวของเขา ถามว่าทุกคนน่ะ ก็อยากจะเจอคู่ บางทีเนี่ย ความกลัวการอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็มีนะ เครียดที่อยู่คนเดียว กลัวว่าจะได้ไม่ เอ่อ กลัวว่าจะไม่ได้มีคู่หรือคนที่ใช่ คนในฝันอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เขาเคยฝันไว้เนาะ ส่วน energy ของคุณเนี่ย โอเค คุณอาจจะรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันก็ดี แต่ลึกๆแล้ว คุณก็อาจจะอยากมีใครก็ได้ เพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญเนี่ย ไพ่บอกว่าจักรวาลเนี่ย ได้ส่งคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณ อืม คนนี้นะมันเหมือนกับว่าเขาอะ คือเขามีห้าถ้วยเนาะ เป็นไปได้ว่าการมาของเขาเนี่ย ชาริออตของเขา การเดินทางของเขาเนี่ย เหมือนเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานเลยนะ เพราะว่าดูจากตรงนี้เนี่ย เหมือนกับว่า ครอบครัวพัง หรือ เขาไม่สามารถที่จะอยู่ อ่า กับครอบครัวเดิมๆ หรือความรักที่มันพังทลายไปแล้วได้ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะต้องจำยอมที่จะเดินออกมา ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เช่นในกรณีที่ว่า ทำไมเขาจึงอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้ สมมติว่าคุณนึกภาพของคนที่มีที่ดิน มีที่ดิน สมมติว่าอ่ะสมมติว่าคนเนี้ยอ่ะเขาเป็น เขาเป็นผู้ชาย อันนี้สมมตินะ หรือจะเป็นผู้หญิงก็ได้อ่ะคนเนี้ย เธอรู้เขาคนเนี้ยมีที่ เอ่อ มีทรัพย์ อ่ะมีทรัพย์ แต่เขาอาจจะไปปลูกบ้านอยู่ อยู่ในพื้นที่ที่เป็น อ่า ของ ของสามีหรือภรรยา แล้วเวลาเกิดการทะเลาะกันหรือเกิดการ ไปด้วยกันไม่ได้ คนที่ มีเงินมีทองมีทรัพย์ไปปลูกบ้านไปปลูกที่อยู่อาศัยอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะรื้อบ้านรื้ออะไรออกมาได้ นึกภาพออกไหมสำหรับไพ่ใบนี้ อันนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยอาจจะ เอาตัวเองเนี่ยออกมาแล้วก็เดินทางเลย อาจจะเดินทางมาจากที่แดนไกลเลย แล้วพลังงานของคุณกับเขาคือโซเมทใช่ไหม ก็ดึงดูดให้เขาเนี่ยเข้ามา ในชีวิตของคุณ เพราะคุณเขาจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ อ่าแต่อาจจะไม่ใช่ใน ในครึ่งปีหลังนี้นะที่จะได้แต่งงานแต่อาจจะเป็นในเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะอาจจะต้องได้เจอกันเนี่ยมันจะต้องตกหลุมรักมันจะต้องจีบคือเป็นเป็นไปตามสเต็ปแล้วก็ขั้นตอน แต่คนคนนี้บ่งบอกได้นะคะว่าเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคงแล้วก็มีความหวังในเรื่องของความรักเสมอ ในความฝันของเขา ซึ่งเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเขาอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะคือไปอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เดี๋ยวเขาก็ยังทำงานได้เดี๋ยวเขาก็ยังแบบว่าเอ่อมีมีเอ่อมีเรียกว่ามีต้นทุนอะ มีต้นทุน ในเรื่องของการทำธุรกิจ เป็นคนที่เก่งทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะหกไม้เท้าเนี่ยนะคะเขามีพื้นฐานในเรื่องของในเรื่องของการทำงานเนี่ยแน่นมากเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเขาอาจจะต้องสละทรัพย์สิน นะไว้ตรงนั้นแต่เขาก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ราชินีเหรียญนะคะบ่งบอกถึงเนื้อคู่ของคุณคนนี้เป็นคนมั่งคั่งเป็นคนร่ำรวยเมื่อคุณและเขาได้เจอกันหรือคือถ้าคุณเปิดใจให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนฟ้าประทานโชคมาให้คุณเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจให้เขาหรือเปล่าอยู่ที่คุณแต่คุณมีเกณฑ์ได้แต่งงานแน่นอนนะคะอ่ะไพ่ขึ้นมานะคะไพ่ขึ้นมาเหมือนกับว่า อืม เอ่อ เอ๊ะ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  ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้มันจะมีสองกรณีนะเช่นสมมุติว่า เพื่อนๆชาวมิถุน คุณอาจจะได้เจอกับคนเก่าหรือเปล่าคนเก่าที่เคยทิ้งคุณไป แล้วก็เขาอาจจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณอาจจะต้องก้าวข้ามปัญหานั้นให้ได้แล้วคุณอาจจะต้องให้อภัยหรือเปล่านะคะคุณอาจจะต้องให้อภัยเขาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้นะ อ่าสมมตินะว่าในกรณีที่คุณเป็นคนโสด คุณเคยที่แต่งบางคนนะเคยแต่งงานมาแล้วก็ อาจจะมีปัญหากันเลิกลากันมีลูกมีเต้ากันใช่ไหมคะ พอเขาคนนี้ดาหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าลูกๆของคุณเนี่ยก็ยังต้องการแม่หรือยังต้องการพ่อมันเป็นเรื่องของการให้อภัยอ่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆเนี่ยก็คุณอาจจะทำใจลำบากนะเพราะว่ามันก็เหมือนมีไพ่เดทขึ้นมานะคะว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เคยจบกับคุณไปแล้วจริงๆก็เป็นไปได้การกลับเข้ามาเนี่ยบางทีอาจจะทำให้คุณเครียดอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า เออจะไปต่อกันได้ไหมแบบเนี้ยแต่มันก็เหมือนกับว่าเขาอะถ้าเป็นคนเก่าจริงๆนะถ้าลูกๆให้อภัยแล้วก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่กลับมาดีกันแล้วถ้าคุณยังรู้สึกรักอยู่นะ ก็มองว่า จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้อีกครั้งหนึ่งนะชาวมิถุนอ่ะ มันเหมือนคุยเอ่อพูดไปพูดมาเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดใต้ตำตอไงก็ไม่รู้อะค่ะ วนกลับมา เอ่อทีนี้เนี่ยณกรณีตรงนี้น่ะ มันเหมือนกับว่าในจิตใจของคุณเองเนี่ย คุณเองก็ยังคงรอคอยเขาหรือเปล่า เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า พลังงานของเขาเนี่ยก็ยังเป็นเอ่อเป็นกุญแจหรือเป็นอะไรสำคัญที่กักขังคุณไว้ทำให้คุณไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใคร บางทีคุณลึกๆในใจแล้วคุณอาจจะยังรักเขาอยู่แล้วก็รอเขากลับมาก็ได้อันนี้มันก็เป็นไปได้นะมันก็เป็นไปได้นะเพราะว่า การจากไปของเขาและการหวนกลับมา <laughs> มันก็อาจจะเป็นวนสองเหรียญเนาะมันก็อาจจะเป็นการวนเวียนกลับมาอยู่ในสถานที่เก่าๆเดิมเดิมๆของคุณน่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะที่เขาเคยสร้างไว้อะค่ะ หรือบางทีเนี่ยงานก็ยังอยู่ตรงจุดนี้ ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้น ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณก็ต้องให้อภัยแหละถ้าอย่างนั้นน่ะนะคะเพราะว่าคนเราบางทีมันก็เกิดการผิดพลาดได้ อืม ไหลลงมาเลย ก็ นะคะมีความพยายามที่จะให้รักครั้งนี้เป็นรักที่ดีที่สุดสำหรับคุณ อันนี้แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนเก่าที่จบที่เลิกลากันไปแล้วจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องโสดอีกต่อไป ถ้าคุณใจของคุณยังปรารถนาเขาแล้วก็เชื่อนะคะว่าเขาจะพยายามทำให้ความรักครั้งนี้เป็นรักที่ดีที่สุดรู้สึกแบบนั้นค่ะคนโสดนะคะโอเคเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปค่ะ